สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่แล้วก็ชาวสวนนะคะ Esan Zap ยังคงติดตามในส่วนของประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วจนถึงงวดที่ 22 ซึ่งวันนี้ตรงกับวันจันทร์น่าจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในส่วนของงวดที่ 23 ออกมา ถ้าหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตอนนี้ บางพื้นที่ยังคงไม่มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว คนที่แจ้งปลูกข้าว2ชนิดก็ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็มี คนที่ค้างจ่ายจากทางธนาคารธกส.ก็ยังไม่ได้รับการโอนเงินก็มี แต่ส่วนใหญ่นี้ได้รับการโอนเงินจากธกส.ไปแล้วนะคะ เหลือแต่คนที่ยังคงค้างจ่าย ซึ่งคนที่ค้างจ่ายคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องแล้วก็แจ้งเข้ามาว่าติดต่อสอบถามไปที่ธกส.ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่หรือว่าสาขาได้คำตอบที่ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายต้องรอเงินจ่ายจากทางรัฐบาลเท่านั้น Esan Zap ขอแจ้งเรียนให้ทราบตรงนี้ก่อนนะคะว่าการจ่ายของธกส.เนี่ยเขาจะมีแผนการจ่ายตามทะเบียนเกษตรกรใครที่ตกค้างรอการจ่ายจากธกส.เขาจะมีแผนออกมาแล้วก็มีแจ้งการจ่ายออกมาแต่ละครั้งนะคะคุณผู้ชมอาจจะนานหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นระบบในส่วนของธกส.เขาที่จะมีการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรเราก็ไม่สามารถที่จะไปทราบตรงนั้นได้นะคะก็เลยเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วก็จะพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารให้อย่างต่อเนื่องแล้วกันค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินและวันนี้นะคะ Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารในเรื่องของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวมาฝากอีกแล้วนั่นก็คือกระทรวงพาณิชย์ค่ะตอนนี้เร่งประชาสัมพันธ์ในส่วนของข้าวหอมมะลิไทยนะคะในตลาดฮ่องกงแล้วก็หวังที่จะต่อยอดการตลาดข้าวหอมมะลิไทยเดินหน้าจดทะเบียนเครื่องหมายรับรองข้าวหอมมะลิไทยเป็นภาษาจีนกวางตุ้งนะคะสร้างการรับรู้แล้วก็ให้ผู้บริโภคฮ่องกงเชื่อมั่นในคุณภาพมาตรฐานแล้วก็เอกลักษณ์ของสินค้าข้าวไทยแล้วก็ข้าวหอมมะลิด้วยค่ะโดยอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจแล้วก็กรมการข้าวนะคะคุณผู้ชมโดยนายกีรติรัชโนอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศค่ะซึ่งเปิดเผยว่าตอนนี้ฮ่องกงถือว่าเป็นตลาดผู้นำข้าวหอมมะลิไทยรายใหญ่ในปัจจุบันแล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มตลาดส่งออกสินค้าเกษตรพรีเมียมของไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมและตอนนี้กรมการค้าต่างประเทศก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ปัญหาดังกล่าวโดยเร่งด่วนด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะเพราะตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าแย่งแชร์ตลาดข้าวหอมมะลิในฮ่องกงถือว่าเร่งทำตลาดให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเพื่อในอนาคตราคาข้าวของไทยจะสูงขึ้นแล้วก็ กลับมาเป็นที่หนึ่งแล้วก็ยืนหนึ่งในตลาดการค้าข้าวโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากในวันนี้ ยังคงติดตามในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว พี่น้องเกษตรกร 5 พืชอย่างต่อเนื่องนะคะ หากร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ่านข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปได้นะคะ คุณผู้ชม Esan Zap จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ